ผ่าลวดลายลงรอยวาดประกาศก้อง เป็นความงามให้เห็น เส้นใบตอง ให้ชนมองประดับประทับ ใจ สืบโครงการพอเพียงหล่อเลี้ยงชีพเมือง เป็นประทีปทุกยุค ทุก สมัย ภูมิพลคิดค้น เพื่อคนไทย สำนึกคุณ ขอเกิดใน ร่มใบ บุญ เรียนท่านประธานคณะกรรมการและสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะกับผมนายธีรภัทรปัญญาเพียรนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง กับผมเป็นตัวแทนของทีมที่ สิบสอง สมาชิกสมาชิกในกลุ่มได้แก่ หนึ่ง นายธีรภัทรปัญญาเพียร สอง นางสาวเจนจิราคงเส้งและ สาม นางสาวเกสรไหมอ่อนค่ะกับผมขอนำเสนอผลงานในชื่อชุด Working Elegant Working Elegant หมายถึงชุดทำงานที่มีความหรูหราและสง่างาม ได้รับ inspiration มาจากยุค สามสิบ ซึ่ง ยุค สามสิบ เป็นยุคที่สตรีเริ่มมีการออกจากบ้านเพื่อมาทำงานหาเลี้ยงชีพ และเป็นยุคที่สตรีเริ่มมีการสวมชุดที่รัดรูป กระโปรงสั้น และสวมเสื้อคลุมออกมาทำงานค่ะ คอนเซ็ปต์ คอนเซ็ปต์ได้มาจากใบตอง ซึ่งเราได้นำลวดลายของใบตอง มาประยุกต์ใช้เทคนิคบนเสื้อผ้าโดยการตีกริบ Material Material เราจะใช้ผ้ายกเมืองนคร หกสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้ผ้าใยสังเคราะห์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการยกระดับผ้าไทย ให้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างทันสมัยค่ะ Detail Detail จะมีสองชิ้นด้วยกันนะคะ คือจะมีเสื้อตัวนอกและชุดเดรสตัวใน เสื้อตัวนอกจะเป็นเสื้อปกคอตั้ง แขนยาว ตกแต่งการตีเกล็ดบริเวณปกและปลายแขนทั้งสองข้างค่ะ ส่วนชุดเดรสตัวในนะคะ จะเป็นเสื้อคอกลม ไม่มีแขน เข้ารูป ตกแต่งการตีเกล็ดบริเวณเอวค่ะ ชุด Working Elegant เหมาะสำหรับสตรีที่มีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ทำงานเป็นเลขานุการในบริษัทของเอกชน Working Elegant นี้นอกจากจะใช้เป็นชุดทำงานในตอนกลางวันได้แล้ว หากนำเสื้อคลุมออก เรายังสามารถ mix and match ให้ใส่ไปในงานเลี้ยงต้อนรับลูกค้า หรืองานค็อกเทลเล็กๆได้ ขอบคุณค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen. May I introduce myself? My name is Kesan Maion. My team is Thirapat Panyapian and Jenjira Khongseng. Working Elegant Inspiration thirty was the time to change and fit and proper style is apparent in this period. Women began to wear short shirts and go to work like men. They put a jacket and short skirt to work. Concept: bringing Thai wisdom that is a banana leaf forming to technique or the cook fit by you technique. Make that like a banana leaf and take a line cut for complement the shape better and design can change is a party based and as value Thai fabric to the international. Thank you.